สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในรายการโหนกระสวย พบกับดิฉันนางสาวณชารีสิริสวัสดิ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวศิรินอินจันทร์รายงานค่ะ วันนี้เราจะพาผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับวัฒนธรรม ทางการเกษตรในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทยกันค่ะ คุณณชาลีรู้ไหมคะว่าวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เลยค่ะ งั้นเราไปพบกับผู้ประกาศข่าวของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาการสัตรุสิทธิ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ภูมิภาคกลางของประเทศไทย ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ภาคกลางเนี่ยจะมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำเป็นส่วนใหญ่ทำให้พวกเขาสามารถปลูกข้าวได้มาก อย่างตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ทุ่งนาของจังหวัดนครนายก และการที่พวกเขาปลูกข้าวได้มากเนี่ยทำให้อาหารของพวกเขามักจะมีข้าวเป็นส่วนประกอบค่ะ นอกจากด้านการเพาะปลูกแล้ว พวกเราก็สามารถพบเครื่องจักสานได้มากในภูมิภาคนี้ค่ะ ซึ่งด้วยการปลูกข้าวและการเกษตรทำให้พวกเขามักจะมีประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เช่น พิธีวันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และประเพณีวิ่งควายค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะมาพูดถึงพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพิธีการทำขวัญเมล็ดพืช โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้เมล็ดพืชนั้น อุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย อีกทั้งยังเป็นการให้ขวัญกำลังใจชาวนา
และอีกประเพณีหนึ่งคือประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในวันขึ้น3ค่ำเดือน3เพื่อเรียกขวัญพระแม่โพธิ์ศพที่ตกหล่นตามท้องนาขึ้นสู่ยุ้งฉาง โดยเชื่อว่าจะทำให้ป้องกันศัตรูพืช บำรุงขวัญและความเชื่อของชาวนา รวมถึงแสดงความกตัญญูต่อพระแม่โพธิ์ศพอีกด้วย
ค่ะ รายงานสดจากภาคอีสานนะคะ ในภาคอีสานเนี่ยมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการเกษตรที่น่าสนใจหลายอย่างค่ะ เช่น การปลูกหม่อนไว้เลี้ยงหนอนไหม การปลูกฝ้ายเพื่อทอผ้า จนกลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของภูมิภาคนี้ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับประเพณีบุญคูณลานนะคะ ซึ่งประเพณีบุญคูณลานเนี่ยจะทำขึ้นที่ลานนวดข้าวค่ะ โดยมีพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์และปักเฉลียวรอบกองข้าวค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่าผลของการทำบุญนั้นจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ
ค่ะ และต่อมาคือประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่ชาวอีสานเนี่ยนับถือและปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความสามัคคีของคนในชุมชน และเนื่องจากสภาพอากาศของภาคอีสานเนี่ยที่มีสภาพอากาศแบบแห้งแล้งจึงทำให้การเพาะปลูกเนี่ยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมาก ชาวอีสานจึงเชื่อกันว่า หากปีใดที่ไม่มีการทำประเพณีบุญบั้งไฟจะทำให้เกิดฝนไม่ตกตามฤดูกาลและการเพาะปลูกที่เกิดขึ้นได้ยากลำบากค่ะ
ค่ะ รายงานสดจากภาคเหนือนะคะ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวเหนือนอกจากจะมีการปลูกพืชผักกันเองแล้ว ชาวบ้านยังมีการเข้าป่าเพื่อนำของป่ามากินหรือขายในตลาดค่ะ และยังมีการกาดมั่วหรือตลาดที่รวบรวมของหลาย ๆ อย่างมาขายรวมกันโดยไม่แบ่งแยกค่ะ ถือว่าเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะดิฉันจะพาทุกคนไปดูประเพณีตานข้าวใหม่ ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวนาจะนำข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้ว มาหุงให้สุกและนำมาตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นการขอขมาพระแม่โพสพด้วยค่ะ และอีกประเพณีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือประเพณีแห่นางแมว ซึ่งพบได้ทางภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ โดยเกษตรกรที่จำเป็นต้องใช้น้ำในการเพาะปลูกจะนำนางแมวมาเพื่อขอฝนนั่นเองค่ะ
รายงานสดจากภาคใต้ ภาคใต้มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากเพราะใกล้ทะเล อีกทั้งพืชผักผลไม้ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความเผ็ดร้อน และผักที่ใช้ในการลดความเผ็ดร้อนเรียกว่าผักเหนาะ และมีอิทธิพลจากประเทศใกล้เคียง
ต่อไปนะคะจะเป็นประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ เป็นการที่เจ้าของนานะคะ จะนำธงมาปักไว้ที่พื้นนาของตน เพื่อแสดงวันและเวลาที่จะเก็บเกี่ยวข้าวให้เพื่อนบ้านได้รับรู้ค่ะ และจะมีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่ม ไว้รับรองเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ในระหว่างที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ จะมีการละเล่นร้องเพลงของหนุ่มสาวที่ใช้เพื่อการผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย และแสดงถึงความมีน้ำใจและความสามัคคีของคนไทยด้วยค่ะ
ประเพณีลาซัง เป็นประเพณีบูชาแม่โพสพ ซึ่งจะทำก็ต่อเมื่อเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวข้าวของชาวนา พิธีกรรมนั้นทำขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้านหลังจากทำนาเสร็จ และเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการไถหว่านในปีต่อไป
ค่ะ แล้วเราก็พาผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับวัฒนธรรมทางการเกษตรในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทยกันแล้วนะคะ
ค่ะ และตอนนี้พวกเราขอจบรายการโหนกระสวยเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ